โพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด คือหมวดธรรมะ ที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติตามจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีเจ็ดหมวด วันนี้ก็ยังอยู่ที่หมวดที่สี่และห้า คืออินทรีย์ห้าพละห้า คือศรัทธาพละ วิริยะพละ สติพละ สมาธิพละ ปัญญาพละ เป็นคุณธรรมที่ผู้ ฝึกตนทำให้เกิดพลังงานยิ่งใหญ่แก่กล้า ในจิต ข้อที่หนึ่งถึงสามนี่ ในอินทรีย์ห้าพละห้าได้อธิบายไปแล้ว บัดนี้จะอธิบาย ข้อที่สี่ การฝึกสมาธิทำให้เกิดพลังงานแก่กล้ายิ่งใหญ่ในจิต พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การฝึกสมาธิ ทำให้เกิดพลังงานแก่กล้ายิ่งใหญ่ในจิต เพิ่งเห็นได้ในฌานที่สี่ เพิ่งเห็นได้ในฌานสี่ เรียกว่าสัมมาสมาธิ มีจิตตั้งมั่นในสภาวธรรมที่เกิดขึ้นตามลำดับของฌาน ฌานก็คือการเพ่งอยู่หรือว่านิ่งอยู่ ฌานที่หนึ่งมีองค์ประกอบห้าอย่าง หนึ่งวิตก คือจิตมีสตินิ่งอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก อย่างเราหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ไอ้ที่เรารู้หรือว่าที่เรานิ่งอยู่เนี่ยนั่นคือฌานที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าฌานที่หนึ่งก็คือวิตก วิตกก็คือ เรา กำหนดจิตของเรามารู้ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ ไม่ต้องไปกังวลว่าจะสั้นหรือยาว ยาวเราก็รู้ สั้นเราก็รู้ ไม่ต้องไปกดดันปล่อยให้เป็นธรรมชาตินี่เรียกว่าวิตกคือกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ข้อที่สองวิจาร คือจิตมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่นหายใจเข้ายาว ก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้รู้ชัดด้วย การรู้ชัดอย่างนี้เรียกว่าวิจาร คือจิตได้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกยาวก็รู้สั้นก็รู้ อย่างชัดเจนเลย เมื่อเรา มีสติระลึกรู้อยู่ที่ลมหายใจทั้งสั้นและยาว ไม่ได้กำหนดว่า มันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดไป ไม่ต้องคำนึงเพียงแค่รู้ว่าลมเข้ารู้ ออกก็รู้สั้นก็รู้ออก ยาวก็รู้ ให้ระลึกรู้อย่างนี้ ไม่กำหนดกฎเกณฑ์มันถ้ากำหนดกฎเกณฑ์มันจะทำให้ ออกซิเจนที่อยู่ในร่างกายของเราไหลเวียนไม่สะดวกเมื่อเราหายใจปกติ แต่ถ้าหากว่าเรามีสติ หรือว่ามีวิจารณ์มาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเนี่ย เพียงแค่กำหนดรู้ลมเข้า ลมออกลมเข้า ลมออกยาวก็รู้สั้นก็รู้ ยาวก็รู้สั้นก็รู้ทำอย่างนี้ นั่นก็คือ วิจารณ์ ทีนี้เมื่อทำมากเข้ามากเข้ามันก็จะระงับความฟุ้งซ่าน ในเรื่องอารมณ์ต่างๆจะเป็นความคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้มันจางไปจางไปเพราะว่าจิตของเรามันระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกอยู่นี้ แนบสนิท จิตมันแนบสนิทอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเข้ารู้ออกรู้เข้ารู้ออกรู้อยู่อย่างนี้ มันก็เลยไม่เกิดความฟุ้งซ่านในอารมณ์ต่างๆในที่สุดก็จะเกิดเบากายเบาใจเกิดขึ้น นี่เรียกว่าวิจาร ข้อที่สามปีติ จากนั้นมันก็จะเกิดความเอิบอิ่มเกิดความ ขนลุกมั่งบางคนบางคนอาจจะเกิดตัวเบาตัวลอย เกิดความเอิบอิ่ม เรียกว่าปีติเกิดขึ้นความฟุ้งซ่านความ เบื่อความเซ็งในจิตมันค่อยๆจางไปจางไปไม่มีลดลงไปอย่างสิ้นเชิงเลยเป็นกายเบาใจเบาเมื่อก่อนเนี่ยเราจะหนักใจเพราะว่ามีอารมณ์เยอะ พอมีอารมณ์เยอะๆเนี่ยมันจะหนักใจโอ้ยหนักใจจังเลย โอ้ยเครียดจังเลยแต่ถ้าหากว่าเรามาทำสมาธิแล้วเนี่ย จนกระทั่งมาเกิดปีติความเบาใจเกิดขึ้น เบากายเกิดขึ้น มันก็เลยเกิดความเอิบอิ่มเบิกบานใจนี่เรียกว่าปีติได้เกิดขึ้นแล้วจากที่เรา เอาจิตมันอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนี่แหละ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ เมื่อจิตมันจดจ่อหรือว่าตั้งมั่นอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกเนี่ย มากเข้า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 จิตก็เลยเกิดปีติเกิดความเอิบอิ่มเบากายเบาใจเกิดขึ้นนี่เรียกว่าปีติเกิดขึ้นแล้ว ข้อที่สี่สุขคือความ สบายกายสบายใจ ไม่ร้อนรนโล่งเบาสบาย นั่งนานๆก็ได้ ไม่รู้สึกเจ็บปวดในร่างกายเลยคือมันโล่งมันเบามันสบายทั้งกายและใจนั่นคือได้ลดอารมณ์ลงไปเยอะเลย เมื่อเป็นเช่นนี้จิตของเราก็จะมาอยู่ที่ข้อที่ห้าคือเอกคตารมณ์ มีจิต จิตมีสติรู้ ว่าความสุข นี้มันละเอียด เป็นความสุขที่ไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรก มีแต่ความสุขล้วนๆเรียกว่าเอกคตารมณ์มีอารมณ์อันเดียวคือความสุขในขณะนั้น ไม่มีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกเลยมีแต่ความเบากายเบาใจนั่งสมาธิไม่ปวดขาปวดเอวปวดไหล่ มันจะเย็น มันจะสบาย สบายกายสบายใจ ขาก็ไม่ปวดเอวก็ไม่ปวด มันมีความสุขเรียกว่ามีเอกคตารมณ์ในขณะนั้น นี่เรียกว่าฌานที่หนึ่ง พอขึ้นฌานที่สองนี่ วิตกวิจารก็หายไปแล้ว มันจะมีองค์สาม ฌานที่สองนี่มีองค์สามคือหนึ่งปีติ ความเอิบอิ่มใจก็ยังไม่ระงับไปก็ยังมีอยู่ ความเบาใจก็เกิดขึ้นความฟุ้งซ่าน ทั้งกายและใจนี่ก็ ลดลงไปกายก็เบาใจก็เบาสงบนิ่งอยู่ ความกังวล ในเรื่องต่างๆไม่มีมีแต่ความเอิบอิ่มความเบิกบานใจความสุขใจเกิดขึ้น ตัวก็เบากายก็เบา เนี่ยเรียกว่าปีติมันยังอยู่ ข้อที่สองสุขคือความ โล่งใจสบายใจ เหมือน อารมณ์ที่มันอยู่ในจิตของเราเนี่ยมันมากบัดนี้มันละออกไปละออกไปละออกไปเหลืออารมณ์มันเดียวทีนี้มีแต่ความสุขล้วนๆจึงทำให้ใจของเรานี่ มันเบา มันเย็นมันสบายโล่ง เรานั่งสมาธิเนี่ย นั่งไปหนึ่งชั่วโมง มันก็ไปเห็นปวดขาปวดเอวปวดไหล่เลยเพราะมันมีความสุข จึงไม่มีความปวดขาปวดเอวไม่หลับสับประงก มีแต่ความนั่งนิ่งเย็นสบายนี่เรียกว่าความสุขเกิดขึ้น ข้อที่สามก็คือเอกคตาอารมณ์คือมีอารมณ์อันเดียวจิตก็ดื่มด่ำในความสุขนั้นอารมณ์อื่นที่ว่า หงุดหงิดเบื่อเซ็งฟุ้งซ่าน สับประงก หรือว่า คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้จะไม่มีมีแต่ความสุข ความสุขความโล่งความเบากายเบาใจเกิดขึ้นนั่งสบาย หลับสับประงกไม่ไม่มีสับประงกก็ไม่มีมีสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่แบบสบายๆนี่เรียกว่าเอกคตารมณ์มีอารมณ์อันเดียว นี่ฌานที่สองฌานที่สาม มีองค์ประกอบสองคือสุข ความโล่งใจความสบายใจความเย็นใจเกิดขึ้น ไม่มีความเจ็บปวดในร่างกายแม้แต่ส่วนใดจะเป็นขาเป็นแขนเป็นเอวเป็นไหล่ไม่มี มีแต่ความสุข ความเบาความโล่ง เพราะฉะนั้นจึงไม่ปวดขาปวดเอวปวดไหล่แต่รู้กายอยู่ว่าเรายังนั่งอยู่ เรานั่งนิ่ง ไม่ไหวติง เราจะเห็นได้ว่ากายของเราเนี่ยยังมีการนั่งอยู่เราก็รู้อยู่ แต่ไม่ได้กังวลว่ามีขามีแขนมีเอวมีไหล่มีแต่ความสุขในขณะนั้น เพราะฉะนั้นจึงโล่งโปร่งเบาสบาย ข้อที่สองคือเอกคตามีอารมณ์อันเดียวจิตดื่มด่ำตั้งมั่นมีสติระลึกรู้อยู่ ว่ามีอารมณ์อันเดียวคือความสุขล้วนๆไม่มีความหงุดหงิดไม่มีความเบื่อความเซ็งเข้ามาแทรกได้เลยมีแต่ความสุขล้วนๆ เพราะฉะนั้นฌานที่สามนี้เป็นฌานที่จิตตั้งมั่นสงบนิ่งอยู่ในองค์ฌาน ที่พระอริยเจ้าสรรเสริญว่ามีสติสัมปชัญญะตลอด จึงมีความสุข ทั้งกายและใจนั่งนานๆไม่มีความปวดเอวปวดไหล่ปวดขา มันก็มีจิตตั้งมั่นสติสัมปชัญญะ รู้ตัวอยู่ตลอด มาถึงฌานที่สี่เนี่ย มีองค์ประกอบสองอย่างหนึ่งอุเบกขาคือจิตมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อมตลอดเวลาเป็นจิตที่มั่นคงหนักแน่นไม่หวั่นไหว เมื่อเป็นเช่นนี้จิตของบุคคลผู้เข้าสู่ฌานที่สี่นี่เป็นจิตควรแก่การงานเป็นจิตที่มีอารมณ์อันเดียว เรียกว่าจิตมีสติไพบูลย์มีสัมปชัญญะไพบูลย์ ทั้งสติและสัมปชัญญะนี่ทำหน้าที่ได้อย่างแนบเนียนที่สุดรู้กายตลอดเวลาไม่มีความหวั่นไหว จิตตั้งมั่น สามารถพิจารณาธรรมในขณะที่เกิดขึ้นเรียกว่าสัมมาสมาธิอยู่ในรูปฌานก็คืออยู่ใน กายหยาบของเรานี่แหละ เราจะสามารถพิจารณาความเกิดขึ้นของร่างกายได้ ถ้าหากว่าเราถอยออกมาจากฌานที่สี่มาอยู่ที่ฌานที่หนึ่ง จิตมันก็ยังตั้งมั่น แน่วแน่มั่นคงก็เหมือนกับ เราเปิด air condition เปิดแอร์แล้วมันจะเย็นทั่วบริเวณห้องของเราหมด เราจะนั่งส่วนไหนของบ้านเราเนี่ย เมื่อแอร์มันเย็นได้ที่แล้วเนี่ยมันก็จะเย็นทุกซอกทุกมุม เราก็จะนั่งอยู่มุมไหนมันก็เย็นนอนอยู่มุมไหนก็เย็นยืนอยู่มุมไหนก็ก็เย็นเดินไปมุมไหนมันก็เย็นนั่นคือความเย็นมันได้เกิดขึ้นทั่วถึงแล้ว จึงเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์ เมื่อเป็นเช่นนี้ บุคคลคนนั้นก็จะรู้ว่าโอ้ จิตมันมีอารมณ์อันเดียวมันเป็นอย่างนี้เอง มันจึงเกิดความเอิบอิ่มเกิดความเบากายเบาใจ ไม่ได้ฟุ้งซ่านโอ้มันเป็นความสุขที่ดื่มด่ำมากๆพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นธรรมในธรรม ทั้งในตนเองและบุคคลอื่นมีเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดาเราจะพิจารณารูป รูปคือร่างกายของเราเนี่ย ประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม ธาตุใดบ้างไม่แปรปรวน ธาตุดินก็แปรปรวนธาตุน้ำก็แปรปรวนธาตุลมก็แปรปรวนธาตุไฟก็แปรปรวน มันจะไม่คงที่ เราจะเห็นได้ว่า ร่างกายของเราเนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้นมาตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้าเนี่ยไม่มีส่วนใดไม่เปลี่ยนแปลงเลย ถ้าพิจารณาดูจริงๆแล้ว ร่างกายของเรานี้มันเป็นรังของโรคไม่มีส่วนใดไม่มีโรค เมื่อพิจารณาไปจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโอ้ร่างกายของเรานี่เต็มไปด้วยของไม่สะอาดไม่ว่าส่วนใดของร่างกายเลย ความรู้สึกในร่างกายก็จะเกิดขึ้นมาว่าโอ้ เรามาหลงว่ารูปของเรานี่หล่อมาหลงรูปของเราว่าสวย เรามาหลงในร่างกายของเราว่ายังหนุ่มยังแน่นยังแข็งแรงไม่เจ็บไม่ปวดเนื้อหนังมังสาไม่เหี่ยวไม่ย่น ลองพิจารณาดูตั้งแต่ศีรษะแล้วก็จะเกิดโรคคันโรคศีรษะร่วงโรค ผมร่วงมันก็จะเกิดขึ้นมาพอมาถึงตาก็ฝ้าฟางพอจมูกก็ได้กลิ่นไม่ดีพอหูก็ตึงพอฟันก็โยกคลอน โอ้โรคภัยไข้เจ็บก็จะตามมาเวทนาความรู้สึกในร่างกายก็จะ คิดว่าโอ้ร่างกายนี่เป็นอย่างนี้เอง แล้วก็จะพิจารณาถึงความสุขความทุกข์ในร่างกายว่า ร่างกายนี้ไม่จีรังยั่งยืนจริงๆเราคิดว่าร่างกายของเรานี่ มัน ยังหนุ่มยังแน่นมันยังสาวยังสวยยังหล่ออยู่ที่ไหนได้มันเต็มไปด้วยสิ่งสกปรก ถ้าหากว่าเรายังมาหลงรูปหลงเสียงหลงกลิ่นหลงรส หลงการสัมผัสมันก็จะเกิดการยึดพอเกิดการยึดแล้วก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมาเพราะว่าไม่ได้ดังใจ ที่ว่าทุกข์ก็หมายความว่ามันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ไม่ว่าส่วนใดของร่างกายเราอยากให้หล่อเราอยากให้สวยเราอยากให้ตาของเราดีตลอดหูของเราดีตลอดฟันของเราดีตลอดเนื้อหนังมังสาของเราจะต้องไม่เหี่ยวไม่ย่น เราก็จะคิดอย่างนี้ พอคิดไปแล้วพอมันเหี่ยวมาพอมันคล่ำคล้ามาเราทุกข์ใจนี่แหละพิจารณาเห็นว่ามันเกิดขึ้นได้มันก็เสื่อมได้ เพราะฉะนั้นจะเป็นส่วนใดของร่างกายนี่ให้พิจารณาถ้าหากว่าเราพิจารณาตั้งแต่เท้า ขึ้นมาบนศีรษะเนี่ย พิจารณามีส่วนใดบ้างไม่เปลี่ยนแปลงเลย อวัยวะส่วนใดคงที่อวัยวะส่วนใดไม่ป่วยไม่ไข้อวัยวะส่วนใดยังคงทนถาวรไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย เราพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง เมื่อเราพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงแล้วไม่มีส่วนใดที่จีรังยั่งยืนเลยจะเป็นรูปก็ตามรูปขันธ์ เวทนาขันธ์คือความรู้สึกสัญญาขันธ์คือความจำได้หมายรู้สังขารขันธ์คือการคิดปรุงแต่งวิญญาณคือความรู้เนี่ย ความรู้ของเราก็ยังไม่คงทนเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องพิจารณาว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นเฉพาะตัวเราคนอื่นก็เหมือนกัน พิจารณาบุคคลอื่นเราจะเห็นได้ว่าเด็กก็ป่วยได้ หนุ่มสาวก็ป่วยได้ คนสูงอายุก็ป่วยได้ในที่สุด ไม่ว่าใครก็ตายได้เหมือนกัน และตัวเราสักวันหนึ่งก็จะต้องป่วยต้องเจ็บต้องไข้แล้วก็ตายไป นี่ให้พิจารณาอย่างนี้เมื่อเราพิจารณาได้แล้ว ก็จะเข้าใจในธรรมะที่เกิดขึ้นในจิตของเรา ถ้าหากว่า เราพิจารณาได้นั่นแหละมันก็คืออยู่ในฌานที่สี่แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายให้เธอตั้งสติรู้สภาวธรรมทั้งหลายจะเป็นรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ไม่มีส่วนใดจะคงทนถาวรเลยให้มีสติระลึกรู้อยู่ในธรรมทั้งหลาย เป็นเพียงสักว่าเป็นที่อาศัยของสติเพื่อระลึกรู้ ไม่มีความยินดีไม่มีความยินร้าย ไม่ยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าคือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์ ไม่ว่าขันธ์ใดๆก็ตามก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็จะเป็นอย่างนี้ เธอย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรม คืออริยสัจสี่ ย่อมเป็นไปเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริง เมื่อเธอเมื่อเธอพิจารณาได้อย่างนี้เธอก็จะเข้าใจว่าการพิจารณานี้เรียกว่าพิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้